Fortuner สองจุดแปด V Auto โฟร์ Airbag และ เอ บี เอส มีค่ะ ปี สิบห้าถึงสิบหก เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เป็นเกียร์ออโต้หมายเหตุแจ้งว่าตรวจสอบระบบ Navi ไม่ได้ ไม่รับผิดชอบเรื่องระบบ Navi ค่ะ Auto Safety Care Plus มีห้าเรเชนได้ค่ะ
สามสิบสี่ สามสิบสี่ ตามรายการค่ะ มาชมคันนี้กับ Toyota Fortuner สองจุดแปด ตัว V Auto four Wheel Drive ขับเคลื่อนสี่ล้อรถ สิบห้าจากสิบหก ขออนุญาตยึดตามปีจดทะเบียนเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีเกียร์ออโต้ตรวจสอบระบบ Navi ไม่ได้สงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบเรื่องของระบบ Navi ค่ะ ราคาคันนี้ปรับประมูลเริ่มต้นในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาท
ห้าแสนห้าหนึ่งท่านค่ะ
หน้าร้านปรับราคามาแล้วมีท่านใดคะมากกว่าเชิญค่ะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทราคาที่หน้าร้านสู้ต่อไปตามราคาได้ ห้าแสนห้าหมื่น บาทห้าสองออนไลน์ห้าแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันราคาหน้าร้าน
อะไรค่ะเปลี่ยนค่ะ
ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันบาทนับหนึ่งหกพันราคาออนไลน์
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน ห้าแสนห้าหมื่นหกพันแปดพัน ห้าแปดราคาออนไลน์ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน ห้าแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนหกหมื่นบาทราคาออนไลน์สองพันออนไลน์ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน ห้าแสนหกหมื่นสองพันบาทนับหนึ่งห้าแสนหกหมื่นสองพันสี่พัน
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนหกหมื่นสี่พันบาทนับหนึ่งห้าแสนหกหมื่นสี่พันนับสองห้าแสนหกหมื่นสี่พันบาทออนไลน์สู้ต่อไปตามราคาได้เก็บราคาไวกดไวไม่เสียโอกาส
น้ำหนึ่ง นับสอง
หกพัน ราคาเปลี่ยนห้าแสนหกหมื่นหกพัน ห้าแสนหกหมื่นหกพันบาทนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนหกหมื่นหกพันบาทนับสองห้าแสนหกหมื่นหกพันแปดพัน
นับสอง
ห้าแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนหกหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทเจ็ดสอง
นับสอง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสอง
นับสอง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทค่ะ ราคา สี่พัน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทออนไลน์สู้ต่อไปต่อตามราคาได้
น้ำหนึ่ง นับสอง
มีมากกว่าเรียนเชิญค่ะ กดไวเก็บราคาไวไม่เสียโอกาส ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่หกพัน ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาท ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับสองห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทออนไลน์สู้ต่อไปตามราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ
นับสอง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาท สามศูนย์สี่เจ็ดแปด มีมากกว่าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปด ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาท ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับสองห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทราคาออนไลน์
นับสอง
สามศูนย์หนึ่งสามสาม ห้าแสนแปดหมื่นบาท ห้าแสนแปดหมื่นนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนแปดหมื่นนับสอง
อะไรค่ะ
ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน ห้าแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนแปดหมื่นสองพันนับสองห้าแสนแปดหมื่นสองพันบาทราคาออนไลน์
นับสอง
สามศูนย์สี่เจ็ดสอง ค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันบาท ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันนับสองห้าแสนแปดหมื่นสี่พันบาทราคาออนไลน์มีมากกว่า
นับสอง
bid สู้แข่งขันราคามาได้ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันบาท สามศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า ได้มากกว่า bid ต่อกดต่อราคาได้เก็บราคาไว้ไม่เสียโอกาสค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันราคาที่ลูกค้าทางออนไลน์ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันบาทค่ะ นับ สามขายค่ะ
ตลกขายที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ออนไลน์ได้ไปหมายเลข สามศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า ประมูลได้ไป ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ขอบคุณนะคะ